สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ เราก็มาดูว่าความรักของคุณในช่วงนี้ในหลายคนเป็นเช่นไรนะคะ เพราะว่าจะสิ้นปีแล้วความรักของคุณจะดีจะร้ายอย่างไร เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ แปด เหรียญ Devil สอง เหรียญ Temperance สี่ เหรียญ แปด ถ้วย Judgment หนึ่ง ไม้เท้า Magician แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ หก ดาบนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณนั่งเหม่อลอยใจลอยนะคะ เหมือนกับว่ามีเรื่องครุ่นคิดนะ และก็กำลังคิดตัดสินใจอยู่ ว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรักนะคะ จะหยุดหรือว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ มองว่าคุณยังลังเลใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะ แต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ กลัวว่าความรักของคุณที่มีความทุกข์มีความเครียดสะสมมานาน หรือว่ามีปัญหาอะไรที่สะสมมานาน จากคลากระสังยืดเยื้อนะคะ หาทางออกไม่ได้ คุณก็เลยกังวลใจนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย ที่ค่อนข้างกังวลใจ ตีตนไปก่อนไข้ ในบางครั้งอะไรยังไม่เกิดก็คุณก็คิดเตลิดเปิดเปิงไปไกลนะคะ ยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆ ใจร่มๆนะคะ ค่อยคิดแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า ขอให้คุณใจเย็นๆนะ ขอให้มีสติเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้นะคะ ยังไงมีทางออกแน่นอน เพราะว่าประตูแง้มๆแล้วนะคะ ก็แสดงว่าจะต้องมีทางออก ปัญหาต่างๆสามารถคลี่คลายได้ด้วยดีนะคะ ขอให้คุณมีสติแล้วก็ใช้เหตุผลนะคะ ส่วนสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคของคุณนะคะ ที่คุณต้องคิดและก็ตัดสินใจในขณะนี้ เป็นเพราะอะไรมองว่าถ้าไม่คุณก็คนรักนะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างห่างเหินกัน หรือไม่ก็อาจจะมีอะไรที่ซุกซ่อนเอาไว้นะคะ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ มีอะไรที่อยู่ในใจนะคะ มีอะไรที่ค้างคาใจ เพราะว่าได้ไพ่เดวิลอะ เหมือนกับว่ามีปัญหาคลากระสังนะคะ ยังแก้ปัญหาไม่ได้ หรือเขาคนนั้นอาจจะมีอะไรแอบอยู่ในใจ มีอะไรปิดบัง หรือว่ายังพูดอะไรไม่หมดก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเขายังเปิดใจกับคุณไม่หมดน่ะ มีอะไรที่แอบซ่อนเอาไว้นะคะ ที่ไม่บอกคุณนะคะ เหมือนกับว่าเป็นสายรุ้งนะ แต่มีผู้หญิงแอบอยู่นะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้นะคะ มีลับลมคมในไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนนะคะ ความรักของคุณก็เลยกระท่อนกระแท่นนะ ครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ แต่อันนี้มาดูว่าทัศนคติความคิดของของคุณที่คิดเอาไว้เป็นเช่นไร ความคิดของคุณเกี่ยวกับความรักมองว่าคุณก็สับสนนะ มีความสับสน ลังเลใจไม่แน่ใจจะเอายังไงดีนะคะ เหมือนกับว่าคุณเองก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะ มองว่าคุณยังรักเขา แล้วก็มีเยื่อใยกับเขานะคะ ยังตัดใจจากเขาไม่ขาดนะ ในบางครั้งคุณก็อยากถอดใจ แต่ในบางครั้งคุณก็ยังเผื่อใจเอาไว้นะคะ สองจิตสองใจในช่วงนี้นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเอาแน่นอนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป คุณก็เลยสับสนในใจว่าจะเอายังไงดีนะคะ ในช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะ ค่อนข้างซีเรียสเกี่ยวกับความรักนะคะ คุณเป็นคนที่จริงจัง แล้วก็ซีเรียสเกี่ยวกับความรักนะ อยากมีความรักที่มั่นคงมากกว่าการ แต่อันนี้มาดูว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไรมองว่าความรักของคุณก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอยู่นะ แต่เหมือนกับว่าต่างคนต่างก็ไม่ค่อยเอาใจใส่กันเท่าไหร่ เห็นไหม เหมือนกับว่าดอกไม้หล่นจากมือนะคะ ถ้าไม่คุณก็คนรัก เหมือนกับว่าไม่ค่อยสนใจใส่ใจกันเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเอาอกเอาใจ ไม่ค่อยหวานหรือว่าโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ ก็เลยกลายเป็นความเงียบเหงาวังเวงใจนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทั้งๆความรักก็ไม่ถือว่าร้ายแรงอะไรนะ ก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ แต่คุณนะเป็นคนที่น้อยใจนะคะ เป็นคนที่น้อยใจแล้วก็ต้องการให้ได้อย่างใจนะ แต่เหมือนกับว่าคนรักของคุณไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจของคุณต้องการนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการนะต้องการให้ความรักมั่นคงนะคะ ซื่อตรงซื่อสัตย์กับคุณคนเดียว ไม่มีความก้าวหน้า คุณอยากให้มีความรักที่มีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะ แต่ไพ่เหมือนกับว่าย่ำอยู่กับที่สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ยังไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นนะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ยังย่ำอยู่กับที่ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้นะคะ ส่วนด้านอนาคตนะ คุณก็พยายามที่จะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนอาจจะบนบานศาลกล่าวหรือว่าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ชีวิตความรักดีขึ้นดีวันดีคืนนะคะ ขอให้ความรักคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือคนโสดอาจจะขอพรให้พบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงก็ได้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาหลายฝนหลายหนาว ก็ยังหาคนดีไม่ได้นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าพยายามที่จะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าคิดดีทำดีพูดดี แล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆกลับคืนมานะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าคนรักของคุณน่ะ จะยังมีอะไรปิดบังคุณอยู่นะ เหมือนกับว่าคุณน่ะพยายามถามไถ่เขานะ ว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังพูดไม่หมดนะคะ คุณก็ยืนกอดอกถามเขานะ ว่ามีอะไรที่จะพูดไหม หรือว่ามีอะไรที่ ตัดสินใจ แต่เหมือนกับว่าเขาหันหลังให้แล้วก็ ไม่มีความชัดเจนให้กับคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณยังไม่สามารถได้รับคำตอบที่ดีหรือว่าชัดเจนจากเขานะคะ ยังต้องรอคำตอบจากเขาไปก่อนนะ เหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่มีคำตอบที่ดีให้กับคุณนะ คุณก็เลยกลัวนะคะ กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม หรืออาจจะเปลี่ยนใจไปอีกนะคะ ในความรักครั้งนี้เหมือนกับว่ายังหาความแน่นอนไม่ได้อะคุณก็เลยกลัวนะคะ กลัวว่าเขา จะจากคุณไปนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ วางแผนเอาไว้ว่าความรักจะต้องมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีความแข็งแกร่ง รักเดียวใจเดียวนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้นะ แล้วก็ในหลายคนอาจจะมีเป้าหมายชีวิตร่วมกันนะคะ คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวก็อยากอยู่ด้วยกันนะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขนะคะ ก็อยากให้เขาคนนั้นเคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าจะปรับความเข้าใจกันได้ หรือพูดเปิดอก หรือว่าเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับว่าคุณ คาดหวังว่าเขาจะเคลียร์ใจกับคุณ หรือว่าสะสางปัญหาได้เสร็จสิ้นนะคะ หรือบางคนที่อยู่ห่างไกลกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน หรือว่าไม่มีเวลาให้กัน ก็อยากให้เขาติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ จะได้พูดเปิดใจกัน หรือพยายามที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังนะ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะ ยังมีอุปสรรคตามมา เพราะว่าหกดาบนะคะ ความรักของคุณยังครึ่งครึ่งกลางๆ ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ ยังต้องต่อสู้กับความสัมพันธ์สำหรับความรักในครั้งนี้นะคะ ยังมีเรื่องให้คุณเหนื่อยอกเหนื่อยใจอีกเยอะนะคะ ยังมีปัญหาที่คุณต้องก้าวข้ามให้ได้นะ แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ มองว่า ปัญหาต่างๆ ยังหาทางออกได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็อดทนอดกลั้น แล้วก็สู้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ทั้งคนคุยๆ แล้วก็คนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ถ้าคนที่มีลูกมีเต้าด้วยกันก็ขอให้รักษาสถานะ ความสัมพันธ์ของครอบครัวเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ให้ลูกได้มีพ่อและก็แม่ที่มีชีวิตที่อบอุ่นนะคะ ขอให้คุณรักษาสถานะสถาบันครอบครัวเอาไว้เพื่อลูกนะคะ ขอให้คุณมีความรักที่อยู่ดีมีความสุขตลอดไปนะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนโสดล่ะ คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังไม่เจอใครนะคะ ในช่วงนี้จะมีใครดีๆเข้ามาไหม จะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ จะดีหรือไม่ดีอย่างไรเราก็มาดูภาพไพ่กันสิมาลุ้นกันเลยสำหรับคนโสดนะคะที่อยากเปิดใจนะคะ ได้พระราชาถือเหรียญนะคะ ได้สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็สามเหรียญนะคะมองว่าความรักของคุณคนโสดนะคุณเลือกได้อยู่นะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะแต่มองว่าจะถูกใจคุณหรือเปล่าเท่านั้นเองเหมือนกับว่าความรักที่จะเข้ามาเนี่ยหรือว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยไอคนที่ ดีก็ไม่ได้คนที่ได้ก็ไม่ดีนะคะ หรือว่าคนที่ชอบก็ไม่ใช่คนที่ใช่ก็ไม่ได้ชอบลักษณะประมาณนี้นะ มันก็ว่าอาจจะยังไม่ถูกใจคุณแต่มองว่ามีคนเข้ามานะเป็นลักษณะธาตุดินนะคะดินมังกรพฤษภกันอาจจะพบเจอในงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะหรือว่ามีคนติดต่อให้ก็มีความเป็นไปได้นะยังไงก็เปิดใจนะคะ มองว่าคนโสดยังมีโอกาสที่ดีนะมีโอกาสมีคนเข้ามาได้ชิดใกล้นะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วยแล้วก็ยินดีด้วยสำหรับคนโสดในหลายคนนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปไพ่แนะนำว่ามีอะไรที่ต้องเตือนหรือว่าระวังไหมและปัญหาบางคนที่เกิดที่เป็นปัญหาในปัจจุบันเนี่ยที่ความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เป็นเพราะอะไรจะมีหนทางออกอะไรไหมจะมีไพ่จะมีไพ่อะไรแนะนำเกี่ยวกับความรักของคุณในครั้งนี้เราก็มาดูไพ่สรุปกันเลยนะคะเป็นไพ่ออราเคิลนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าในหลายคนน่ะมีความเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวนะเหมือนกับว่าอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะมีความอ้างว้างมีคู่ก็เหมือนไม่มีนะคะเหมือนกับว่าคุณโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เหมือนกับว่ามีความเงียบเหงานะคะ นั่งเศร้าๆนิดนึงนะหรือบางคนก็อาจจะ ยืนเหม่อลอยใจลอยนะคะคอยใครอยู่ในขณะนี้ก็ได้อาจจะคอยคนรักอยู่ก็ได้นะคะเพราะว่าคนรักอาจจะอยู่ห่างไกลทางไกลไม่มีเวลาให้คุณนะคะคุณก็ได้แต่รอแล้วรออีกเขาก็ยังไม่มานะคะ แต่ก็ขอให้พยายามรอต่อไปนะคะ เหมือนกับว่ากอดเขาก็เหมือนกอดเงาตัวเองอะ ไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่เลยนะคะ คุณอาจจะสังเกตได้ว่าเขามีอะไรที่ ไม่เหมือนเดิมนะแต่คุณก็รักเขานะคะคุณรักเขาอะ ยังไงก็อยากให้เขาอยู่เคียงใกล้คุณนะ แต่ปัญหาความรักของคุณอะจะต้องพยายามประคับประคองไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะเหมือนกับว่าในช่วงเนี้ย ยังอยู่กลางทะเลอยู่นะเรืออยู่กลางทะเลอะอยู่ที่คุณและคนรักจะต้องพยายามประคับประคองความรักให้ตลอดรอดฝั่งนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรพยายามก้าวข้ามให้ได้นะคะ มองว่าในหลายคนมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะ แล้วก็คนรักคุณมีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณนะคะ เขาจะมีคำมั่นสัญญามาให้คุณ หรือมาหรือว่ามาขอโทษคุณก็ได้นะคะ มีคำสัญญามาให้คุณ แล้วก็จะบอกรักคุณในเร็ววันนี้นะคะ อาจจะมีข่าวดีสิ่งดีๆในเร็ววันนี้นะคะ ก็ถือว่ายังมีโอกาสมีความโชคดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในหลายคนนะคะ คุณและเขาคนนั้นยังมีคอมมิตเมนต์ซึ่งกันและกันนะคะ มีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่นะ ส่วนไพ่ออราเคิลใบนี้บางคนอาจจะมีความทุกข์มากมายนะคะ เหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้คนเดียวอะมีปัญหาอะไรก็เก็บเอาไว้ในใจคนเดียวไม่เปิดเผยนะคะ ไม่เล่าให้ใครฟังอะคุณก็ได้แต่เก็บกดกดดันอึดอัดใจนะคะ มีปัญหามากมายแต่บอกใครไม่ได้ ก็เหมือนกับว่าแบกปัญหาเอาไว้แต่เพียงฝ่ายเดียวนะ ยังไงอะไรที่เป็นความทุกข์ขอให้ปลดล็อกออกจากใจนะคะ ขอให้คุณปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจให้ได้ และคุณก็จะมีแต่ความสบายใจโล่งใจนะคะ และบอกได้เลยว่าความรักของคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น จะมีคนมาชี้แนะ แนะนำแนวทางเกี่ยวกับความรักของคุณ เห็นไหมเหมือนกับว่ามีคนชี้นิ้วอ่ะ หรือบางคนถ้าเป็นคนโสด ก็มีโอกาสจะมีคนแนะนำความรักดีๆให้กับคุณนะคะ อาจจะพบเจอคนที่เป็นลักษณะเป็นข้าราชการทหารหมอตำรวจ คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่ดีนะคะ มีพระคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยดลบันดาลให้พบเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงนะคะ เป็นเนื้อนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ ที่จะเข้ามาเจอกันในเร็ววันนี้ จะมีสิ่งดีๆ มีข่าวดีนะคะสำหรับคนโสดนะ หรือบางคนที่มีความทุกข์อยู่อ่ะ ก็ขอให้คุณปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจนะคะ เห็นไหมเหมือนกับว่าคุณอ่ะอาจจะมีอะไรผูกมัดสัญญิงสัญญากับคนรักเอาไว้ แต่คุณมีลูกกุญแจอยู่ในมือคุณสามารถปลดล็อกกุญแจออกได้นะคะ คุณยังมีอิสระทางความคิดและก็จิตใจนะคะ และไพ่ทางออกอ่ะ ปัญหาต่างๆ เหลือเพียงแค่นิดเดียวก็จะแก้ไขปัญหาได้เห็นไหมเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ยกยกหินออกจากถ้ำอ่ะ เหลือนิดเดียวก็จะเปิดปากถ้ำได้แล้ว นั่นก็แสดงว่าปัญหาของคุณเป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ที่คุณต้องแก้ไข แค่นิดเดียวคุณก็จะผ่านไปได้นะคะ อย่าได้กังวลใจ อย่าได้เครียดหรือว่าคิดมาก และคุณก็จะมีความสุขสบายในชีวิตความรักความสัมพันธ์นะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะ มีความรักที่ดีขึ้นนะคะ ปลอดโปร่งโล่งใจ และสุดท้ายยังไงคุณและเขาคนนั้นก็ยังไปไหนจากกันไม่พ้นนะคะ ยังวนเวียนอยู่นะคะ เหมือนกับว่าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะสำหรับภาพไพ่ใบนี้นะคะ ก็ถือว่าคุณและเขายังมีความผูกพันยังมีความรู้สึกที่ดีให้กันอยู่นะคะ ก็ขอให้พยายามประคับประคองความรักครั้งนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แม่หมอก็เอาใจช่วย ความรักความสัมพันธ์ก็ต้อง ให้เวลาให้โอกาสและก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกใจ ถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ